คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร โชควิ่งบนสูตรที่2นะครับโชควิ่งบนสูตรที่2นะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่1สิงหาคม63 1สิงหาคม63ครับสถิติ จาก28งวดครับเข้าต่อเนื่องเป็น29งวดนะครับขออนุญาตเปลี่ยนตัวเลขครับ เข้าก็คือเข้านะครับหลุดก็คือหลุดนะ ไม่จำเป็นต้องอายนะครับเพราะว่าสถิติเราเป็นเพื่อนๆกันอยู่แล้วนะครับโชคสถิติ โชควิ่งบนนะครับเรามาดูสถิติเข้าตั้งแต่1สิงหาคม63นะครับคำนวณตรงไปตรงมานะเพื่อนำเอาไปใช้กันต่อ นะครับในสูตรของการคำนวณครับเรามาดูนะครับ16เข้าตั้งแต่1สิงหาคมนะครับเราใช้ในส่วนของหลักแสนบวกด้วยหลักหมื่นบวกด้วยหลักพันคูณด้วย2บวกด้วยหลัก ร้อยคูณด้วย8บวกด้วยหลักหน่วยร้อยที่1ครับบวกด้วยหลักหน่วยล่าง บวกด้วยนะครับหลัก ร้อยหน้าครั้งที่2ครับบวกด้วยหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับของ3ตัวหลังครั้งที่2นะครับ เรามาดูนะครับ5บวก6บวกด้วย9 2 18ก็คือบวกด้วย8เข้าไปครับบวกด้วย8 1 8 8 2 6 8 3 24บวกด้วย4เข้าไปครับบวกด้วย1บวกด้วย2ครับ บวกด้วย5ครับ อันนี้ที่ผมนั่นน่ะคือคุณสามารถทวนได้นะ5บวกด้วย8บวกด้วย0บวกด้วย9ครับได้เท่ากับ48 48บวก0คงที่ครับเป็น48เศษ8เรานำค่าหลังมาวางครับ 8บวก2คงที่เป็น10ใส่0 0บวก2คงที่ได้2 2บวก4คงที่เป็น6ได้8026ครับ8026ครับเรามาดู16สิงหาคมครับ16สิงหาคม นะครับ เลข8กลับเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ ต่อมาครับ16สิงหาคม16สิงหาคม64 63ครับ คำนวณได้นะครับ5 5 7 5793ครับ5793นะครับเลข9เข้ามาหลักร้อยหลัก10นะครับเลข7เข้ามาหลักหน่วยเข้ามาครบ3ตัวบนเลยครับ1กันยายน63คำนวณวิ่งบนได้8026 8026ครับ8026ครับเลข0เข้ามาหลักร้อยครับเลข8เข้ามาหลัก10ครับ1กันยายนครับ1กันยายน63คำนวณแต้ม คำนวณวิ่งบนได้6804ครับ6804นะครับเลข8เข้ามาหลัก เลข8เข้ามาหลัก ร้อยนะครับรางวัลที่1นะครับ ต่อมาครับ1ตุลาคม63คำนวณวิ่งบนออกมาได้8026ครับ8026เลข0เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ16ตุลาคมครับ16ตุลาคม63คำนวณวิ่งบนออกมาได้4682 4682ครับ เลข4เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ1พฤศจิกายนครับ1พฤศจิกายน63คำนวณวิ่งบนออกมาได้4804 4 6804 6804ครับเรามาดูนะครับเลข6เข้ามาหลักร้อยหลัก10นะครับรางวัลที่1ครับ16พฤศจิกายน63คำนวณวิ่งบนออกมาได้4682 4682ครับ4682ครับเลข4เข้ามาหลัก หน่วยรางวัลที่1ครับ15 1ธันวาคมครับ1ธันวาคม63คำนวณวิ่งบนออกมาได้3571ครับ3571 3571ครับเลข3เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ16ธันวาคม63คำนวณวิ่งบนออกมาได้2460ครับ2460นะครับเรามาดู2460นะครับ2460ครับเลข6เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับเลข2เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ครับ30ธันวาคม63คำนวณวิ่งบนออกมาได้3571 3571ครับ35 3571ครับเลข3เข้ามาหลักร้อยครับเลข5เข้ามาหลักหน่วยครับ17มกราคม64ครับคำนวณวิ่งบนออกมาได้357 3571ครับ3571เรามาดูครับ3571เลข3เข้ามาหลักร้อย นะครับเลข1 35เข้ามาหลักร้อย เลข3เข้ามาหลักร้อยเลข7เข้ามาหลักหน่วยครับ1กุมภาพันธ์64คำนวณวิ่งบนออกมาได้6804ครับ6804ครับเรามาดู6804 6804เลข6เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับเลข0เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ครับ16กุมภาพันธ์64คำนวณโชควิ่งบนออกมาได้35 3571ครับ3571ครับเรามาดู3571ครับเลข5เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับเลข3เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ครับ 1 มีนาคม 64 ครับคำนวณวิ่งบนออกมาได้ 4682 ครับ 4682 4682 ครับเรามาดูนะ 4682 ครับเลข 4 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับเลข 2 เข้ามาหลัก 10 หลักหน่วยเข้ามาครบเลยครับ 422 นะครับต่อมาครับ 16 มีนาคม 64 16 มีนาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 2460 2460 2460 ครับเรามาดูนะครับ 246 2460 นะครับเลข 2 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับเลข 0 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ1 เมษายน6 1 เมษายน 64 ครับคำนวณวิ่งบนออกมาได้ 79 7915 ครับ 7915 ครับ16 เมษายน 64 ออก 787 787 ครับเลข 7 เข้าวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับแล้วก็หลักหน่วยนะครับต่อมาครับ 16 เมษายน 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 2460 2460 ครับ 2460 2 พฤษภาคมครับออก 272 272 นะครับเลข 2 เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับเข้ามาหัวท้ายแล้วเนาะ2 พฤษภาคม 64 ครับ2 พฤษภาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 5793 ครับ 5793 ครับเรามาดู 5793 นะครับ 5793 นะครับเลข 5 เข้ามาหลักร้อยครับเลข 7 เข้ามาหลัก 10 นะครับรางวัลที่ 1 นะครับ16 พฤษภาคมครับ16 พฤษภาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้79 7915 ครับ 7915 เลข 9 เข้ามาหลักร้อยครับเลข 7 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ1 มิถุนายน 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 7915 ครับ 7915 7915 ครับเลข 1 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ16 มิถุนายน 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 9137 ครับ 9137 นะครับเรามาดู 9137 นะครับ 9137 นะครับเลข 1 กับเลข 7 วิ่งเข้ามา 2 ตัวบนครับ1 กรกฎาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 9137 ครับ 9137 เรามาดูครับ 9137 นะครับเลข 7 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ16 กรกฎาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 1359 ครับ 1359 วิ่งบน 1359 นะครับเรามาดูเลข 1 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ1 สิงหาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้93 9137 ครับ 9137 ครับเรามาดูนะครับ 9137 นะครับเลข 7 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับต่อมา 16 สิงหาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 4682 ครับ 4682 4682 นะครับ1 กันยายน 64 ครับออก 114 475 2 9 79 นะครับ 475 475 ครับเลข 4 วิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ1กันยายน64คำนวณวิ่งบนออกมาได้5793ครับ5793 5793นะครับ16กันยายน64ครับคำนวณ ออก935 935เลข5เข้ามาหลักหน่วยครับเลข3เข้ามาหลัก เข้ามารู้สึกเข้ามาครบใน9 3 9 9 3 5เข้ามาครบเลยครับ เข้ามาครบของ16กันยายน64เลยครับ ต่อมา16กันยายน64ครับ คำนวณโชควิ่งบนออกมาได้9137ครับ9137นะ9137 9137ครับเรามาดู1ตุลาคม64ครับออก578 171 2ตัวนอก83นะครับ เข้ามาครบอีกแล้วครับ171นะครับ171เข้ามาครบเลยครับ3ต่อรางวัลที่1ครับปังมากแม่ เข้าต่อกันเลยนะครับ เข้าต่อเนื่องกันเลยเนี่ยเข้าครบ3ตัวเลยครับ ต่อมา1ตุลาคม64นะครับคำนวณวิ่งบนออกเรามาคำนวณแล้วกันนะครับ5บวก7บวกด้วย8 2 16บวกด้วย6บวกด้วย1คูณ8บวกด้วย8บวกด้วย1บวกด้วย3บวกด้วย3บวกด้วย4บวกด้วย4บวกด้วย9ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ50กดเครื่องเลขได้นะครับทวนผมได้นะ50บวก0คงที่ครับเป็น50ใส่0 0บวก2ได้2 2บวก2คงที่เป็น4 4บวก4คงที่เป็น8ได้เลขวิ่ง0 2 4 0 2 4 8ครับ0248เรามาดูครับ16ตุลาคม64ออกอะไรออก386 372 2ตัวล่าง38ครับ เลข นี่ครับเลข2เลข2เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่1เกือบหลุดนะครับเลข2เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่1นะครับ ต่อมาครับ16ตุลาคม64นะครับเรามาดู3บวก8บวกด้วย6 4 6 2 12บวกด้วย2นะ บวกด้วย8 1 8 8 2 6 8 3 24บวกด้วย4ครับบวกด้วย2บวกด้วย8ครับ บวกด้วย9ครับ บวกด้วย7ครับ บวกด้วย9ครับ บวกด้วย8ครับบวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ครับ ของผมได้60ครับ60 60บวก0คงที่ครับ60บวก0คงที่ก็ได้60ใส่0นะครับ0บวก2คงที่ได้2 2บวก2คงที่เป็น4 2บวก2คงที่เป็น4 4บวก4คงที่เป็น8ครับได้เลขชุดเดิมครับ ได้0248ครับ0248ตัวเลขใดจะมานะครับ0248นะครับโอเคครับเจอเลยครับ อันนี้โชควิ่งบนสูตรที่2โชควิ่งบนสูตรที่2นะครับสถิติเข้ามาต่อเนื่องครับ29งวดนะครับ อย่าลืมเลยนะครับสำคัญนะครับก็ไปเทียบกับเลขวิ่งนะครับข้างบนบนเทียบบนล่างเทียบล่างนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีมาลานนะครับ ก็มาดูสถิติย้อนหลังก็ได้นะครับที่ผมรีวิวว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนเข้าไม่เข้านะครับนะตรงสูตรนั้น นะครับเพราะว่าผมเอาไปเทียบจริงๆนะครับแต่ว่าบางทีผมอาจจะเน้นในส่วนของการอัปโหลดให้คุณเห็นทั้งหมดก่อนนะครับแล้วคุณจะได้นำมาเทียบกันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ